ในคลิปนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Punch Man the Strongest ในเซิร์ฟจีนตัวย่อนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราอยู่กับการต่อสู้กับตัวละครอย่างราชาใต้ดินร่าง2นะครับที่เป็น5ดาว5ดาวม่วงนะพร้อมกับใช้คอของปู่บอมและก็คอของเจ้าเกเรกุนชุบนั่นเองนะครับก็มาเจอกันอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์นะครับพลัง124ล้านนะแต่ว่าเขาเนี่ยไม่ได้ทีมหลักลงนะครับก็จะเป็นตัวละครอย่างอัศวินขับเคลื่อนปู่บอมกระบองเหล็กราชาใต้ดินเกียร์โลและก็เจ้าคิงนะครับกับพลัง74ล้านนะซึ่งเขาเปลี่ยนเอาจากเจ้าโกกิสึเนี่ยมาเป็นเจ้าเกียโรนะครับก็ไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะพอต้านไหวไหมนะครับเนื่องจากรอบที่แล้วเนี่ยเจ้าโกกิสึมันเตะแรงมากเลยวันนี้เราจะมาลองดูนะครับว่าราชาใต้ดินเนี่ยมันจะพอเก่งได้ไหมนะครับเผื่อว่าใครที่เป็น คนที่ชอบราชาใต้ดินนะครับก็จะลองดูนะ ก็นี่นะครับจะเป็นเจ้าราชาใต้ดินที่เป็น5ดาว5ดาวม่วงนะครับกับ damage 14ล้านนะ damage 1,400,000นะครับขอไปผู้ชมด้วยนะก็จะลองดูนะว่ามันจะเพิ่มเลือดเยอะขนาดไหนนะครับก็พอเป็น5ดาว5ดาวม่วงนะครับมันจะเปลี่ยนจาก 1,000 นะครับกลายเป็น 1,200% จาก damage นะในการเก็บเกรดม่วงนะครับในช่วงเริ่มต้น มันน่าจะถึง3เม็ดนะและก็จะเป็นการเพิ่ม15ครั้งนะครับเหมือนเดิมนะครับก็ไม่เกิน15เม็ดนั่นแหละ นะครับแต่ว่าผมเนี่ยลองไปสู้ดูแล้วแหละนะครับมันเก็บเกรดยากนะแต่ว่า เป็นตัวละครที่ skill แรงมากเลย เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นประมาณไหน ก็เปิดมาเป็นฝั่งผมที่ได้เปิดก่อนนะครับเนื่องจากคิงเขาเนี่ยไม่ได้ใส่ของความเร็วที่มันเร็วขนาดนั้นเนื่องจากเขาของความเร็วไปให้กับแฟลชประกายแสงหมดแล้วนะฮะ โอเคโจมตีไปก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าผมเนี่ยต้องโดนคิงเนี่ยลบลูกไฟด้วยนะก็เลยให้โซนิกโจมตีปกติไปก่อนแล้วกันโดนโจมตีใส่ปู่บอมมาครับโจมตีใส่อะตอมิก ถามว่าผมเนี่ยมีโอกาสชนะไหมค่อนข้างยากนะครับแทบจะไม่มีเลยแหละนะครับเนื่องจากฝั่งเขามันถึกมากแล้วก็ราชาใต้ดินมันก็แรงมากเช่นเดียวกันนะ โจมตีมาครับโจมตีใส่อะตอมิกอะตอมิกเรามีลูกไฟในการเล่นอยู่นะฮะไปก่อนหนึ่งครั้งครับปาดไปครับใส่ราชาใต้ดินเมื่อกี้มีกี่เกตอ่ะอ๋อ3เกตใช่ไหม ลืมสังเกตไปเลยน่าจะมี3อันนะเม็ดมันอ่ะ ใช่ครับโจมตีไปก่อนตอนนี้เนี่ยมันเหลือ2เกตและเนื่องจากอะตอมิกเราเนี่ยปาดเข้าไปนะครับจากนั้นเกียร์โรของเราครับก็ได้ ulti ลงไปที่8 ล้าน 1นะครับก็โดนทางด้านของเกียร์โลกับปู่บอมฝั่งเขานะราชาใต้ดินได้ ulti นะครับอย่างนี้ โจมตีไหม มาเลยครับ ulti ของราชาใต้ดินนะครับอันนี้เนี่ยเป็นอุปกรณ์เฉพาะ4ดาวนะสร้างความเสียหายที่32ล้าน damage นะถือว่าแรงครับติดเผาไหม้หมดทุกตัวเลยอะแล้วรู้สึกเหมือนว่าเวลาที่ฝั่งเราเนี่ยมันเข้าสู่โหมดไม่ท็อปพิเศษเนี่ย ลูกไฟของราชาใต้ดินมันจะหลอมมารวมกันท่านผู้ชมคอยดูนะ damage มันเพิ่มเยอะมากเลยนะแล้วมันแรงมากนะครับดูเลือดของด้วงนะ บับเห็นไหมท่านผู้ชมระเบิดทีเดียวนะครับด้วงเนี่ยตายเลยนะแต่ว่าลูกไฟมันยังเหลืออยู่นะ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าไอการระเบิดของเจ้าราชาใต้ดินเนี่ยมันแรงขนาดไหนนะแต่ว่ามันแรงมากเลยไอตอนที่มันระเบิดบึ๊บขึ้นมาเนี่ยคือด้วงผมเลือดเยอะมากนะด้วงผมนี่เลือดอยู่ที่ประมาณ 12-13 ล้านนะครับนี่ขนาดยังไม่ได้โดนปิดเกตนะเวลาโดน ulti ของเจ้าราชาใต้ดินแล้วก็โดนไฟเผาเนี่ยคือด้วงผมก็ตายเลยนะเข้าสู่ไม่ท้อพิเศษเลยนะครับมันแรงมาก แล้วก็ที่สังเกตเห็นนะครับคือลูกไฟของเจ้า ราชาใต้ดินเนี่ยมันหลอมรวมกันนะไอตัวไหนที่มันติดไม้ท้อเนี่ยมันจะย้ายออกมานะครับมันจะย้ายไปหาตัวที่ไม่ติดไม้ท้อพิเศษนะครับก็นี่เป็นความสามารถที่ถือว่าโหดนะของราชาใต้ดินนะแล้วก็มีเรื่องการปลดไม้ท้อด้วยแต่ถามว่าทำไมมันถึงไม่ติด meta นะครับเนื่องจากตัวละครที่มันเข้ามาเนี่ยมันก็สามารถลบไม้ท้อออกได้แทบจะทุกตัวนะแล้วก็ถ้าเทียบกับเจ้านกฟินิกเนี่ยนกฟินิกมันดีกว่านะครับเนื่องจากมันสามารถชุบเพื่อนได้และพวกกาโร่อะไรพวกนี้เนี่ยมันก็สามารถปลดไม้ท้อได้แล้วนะครับพวกโกเกสึอะไรพวกเนี้ยมันสามารถทำได้ไงราชาใต้ดินมัน ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับคือ skill มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอ่ะ ก็ประมาณนั้นท่านผู้ชมก็เลยไม่ได้เป็นที่นิยมขนาดนั้นนะครับ โอเคฝั่งเรานะครับโดนตอนนี้เนี่ยก็5ตัวนะ โดนหนักๆเลยนะครับโดนปิดกั้นทางด้านเรื่องของ ulti นะครับแต่ว่าราชาใต้ดินฝั่งเขาเนี่ยก็ยังคงรอดอยู่เนี่ย ก็ลองดูอีกรอบหนึ่งครับมันจะรอดไหมโอ้ปู่บอมเราหายไปแล้วครับโดนโจมตีเข้ามาอีกหนึ่งครั้งครับ แล้วก็โจมตีไปอีก นี่ขนาดด้วงเราเนี่ยไม่โดนปิดเกตเลือดจากอะตอมิกนะครับด้วงเราก็ยังไม่ได้ท้อนที่โหดขนาดนั้นนะ โอเค ไปครับเกียร์โลก็ได้แค่ฮิวตัวเองขึ้นมาก่อนหนึ่งครั้งครับจากนั้น ulti ของราชาใต้ดินท่านผู้ชมดูความแรงมันนะ จิ้มลงมาครับ31ล้าน damage ท่านผู้ชมแล้วก็ตายเลยนะไอตัวไหนที่จะเข้าสู่ไม้ท้อพิเศษเนี่ยคือมันตายเลยนะครับถ้า damage มันถึงเนี่ยมันจะลบไม้ท้อออกไปเลยนะนี่ก็คือความโหดของมันนะครับ damage แรงมากแต่ว่าถ้าเทียบกับตัวอื่นก็ อยู่ที่ท่านผู้ชมจะเลือกแล้วนะครับเพราะว่าโกเคสึเนี่ยมันก็ป้องกันเพื่อนมันด้วยนะครับ damage มันแรงด้วยเตะถึงแถวหลังด้วยอะไรประมาณเนี้ย นะครับก็ต้องเทียบเอานะว่าจะเอากันไหม ไปครับคิง ulti เดี๋ยวผมจะใช้เป็นคอของปู่บอมเนี่ยลองไปสู้ดูนะว่ามันจะพอยืนไหวไหม นะครับเนื่องจากราชาใต้ดินเนี่ยน่าจะติดทะลุคอนะ ไปครับ ulti ของราชาใต้ดินจิ้มมาอีกหนึ่งครั้งครับ ติดเผาไหม้อีกเหมือนเดิมนะครับเนื่องจากเป็น passive พิเศษ2เนาะมันก็เลยติดเผาไหม้รัวๆนะครับ 90% นะท่านผู้ชม อัตราในการติดเยอะมากนะครับแล้วก็ damage แรงมากๆเหมือนกัน โอเคก็ถือว่า มันเป็นตัวละครที่ damage แรงนะครับ ผมต้องใช้เป็นคอปู่บอมใช่ไหม เอาตัวละครตัวใดแทนดีวะเนี่ย ผมต้องเอาตัวละครแทนตัวไหนวะเนี่ย เอาสวินกับเพื่อนไหม อ่ะ โอเค <laughs> โอเคเลยกูชุบออกนะครับน่าจะโดนชุดเดียวตายหรือเปล่าวะไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันทะลุไหม เดี๋ยวลองดูนะครับถ้าทะลุก็คือทะลุแหละ ถ้าทะลุนี้น่าจะโดนชุดเดียวตายนะเนื่องจาก damage มันแรงด้วยนะครับด้วงก็ไม่น่าจะรอดเหมือนกันได้ทดสอบเลยท่านผู้ชมว่าด้วงมันจะทนได้ไหมกับไอ้การเผาไหม้ของราชาใต้ดินเนี่ยเนื่องจากมันแรงมากนะครับ ก็ต้องวัดกันดูต่อครับว่าเกียร์โลเราจะได้ ulti โดนตัวละครอย่างราชาใต้ดินไหมอ๋อเปิดมามี2 gauge ท่านผู้ชม นึกว่ามี3 gauge มี2 gauge นี่ว่า โจมตีมาก็เพิ่ม damage มาเท่าไหร่เองนะก็เพิ่ม damage นะครับจาก5ดาวเหลืองที่มันเพิ่ม 1,000 ใช่ไหมเป็น5ดาวม่วงเพิ่มมาเป็น 1,200 นะครับปกติเนี่ยเป็น800นะก็โอเคก็ถือว่าเพิ่มมาเยอะอยู่แต่ว่าก็น่าจะมีพวกเอฟเฟกต์เพิ่มเติมขึ้นมาบ้างเนาะน่าจะแบบเพิ่มพลังชีวิตด้วยเพิ่ม damage อะไรด้วยประมาณเนี้ย นะครับคือถึงเป็น5ดาว5ดาวม่วงก็ไม่ได้เพิ่มอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับ ไปฮะอะตอมิกเราปาดไปก่อน1ครั้งครับและที่สำคัญคือปาดไม่เข้าด้วยนะ ปาดไม่เข้านะครับคอปู่บอมเนี่ยอะตอมิกเนี่ย โจมตีมาครับคอปู่บอมเจอคอปู่บอม ไปฝั่งเรานี่ครับไม่มีลูกไฟในการเล่นเลยฮะ โจมตีไป นี่จิ้มมาอีกหนึ่งครั้งโอ้เกียร์โลเกือบตายแล้ว โอเคครับดู ulti ของราชาใต้ดินนะครับจะเก็บหมดไหมไปอะคิวงดาบออกไปแล้วก็จิ้มลงไปครับ23ล้าน damage นะติดเผาไหม้4ตัวนะครับอีก2ตัวตายทันที เกียร์โลกับอะตอมิกนะครับยืนไม่ไหวจริงเฮ้ย ถ้าเกียร์โลได้ ulti ทำไมแล้ว27ล้านจะไปยืนได้ไงล่ะ โอเคโดนเผาไหม้อยู่นะครับรอดูด้วงมันจะเจ็บขนาดไหน ต้องรอดูก่อนฮะ โอ้โหแล้วตอมแล้วกระบองเหล็กมันได้ปาดเนี่ย เฮ้ย โอ้โหไม่ได้ดูเผาไหม้ของราชาใต้ดินเลยครับตัวอื่นมันแรงเกินไปก็ถือว่าราชาใต้ดินเนี่ยเป็นตัวละครที่ ulti แล้ว damage แรงมากนะแรงเลยแหละนะครับแล้วก็เป็นตัวละครที่สามารถล้มไม่ท้อได้นะครับแล้วก็ยืนได้นานเหมือนกันนะแต่ขึ้นอยู่กับว่าท่านผู้ชมเนี่ยชอบไหมถ้าชอบก็สุ่มนะครับถ้าไม่ชอบก็ยังไม่ต้องสุ่มก็ได้เพราะว่าตัวละครตัวอื่นเนี่ยถ้าสำหรับผมนะผมยังมองว่ากาโร่กับโกเคสึเนี่ยเป็นตัวละครที่ดีมากๆอยู่เหมือนเดิมนะครับเนื่องจากมันช่วยเพื่อนมันได้นะครับและกาโร่ก็พอเจอใน meta เกียร์โลที่เป็น passive พิเศษ2เนี่ยมันก็เอาชนะได้นะครับสามารถเกาหายได้เหมือนกัน ประมาณนี้แล้วกันผู้ชมนะคลิปในวันนี้นะครับก็ไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีเนี่ยก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็ไม่มีทีมไหนใช้ตัวละครอย่างราชาใต้ดินเลยเนี่ยโอเคไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ